พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สายน้ำแห่งแผ่นดิน พระองค์ทรงใส่พระราชหฤทัยในเรื่องนี้ตลอดมาด้วยทรงตระหนักว่า น้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของพืชสัตว์และมนุษย์ จากการเรียนรู้โครงการในพระราชดำริของพระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนี ดังความในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้พระราชทานไว้ ความตอนหนึ่งว่า หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำ น้ำบริโภคและน้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่10ได้ทรงสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรทุกหมู่เหล่า อย่างในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากถึง 37 โครงการ ตลอดเวลาที่ผ่านมาจวบจนปัจจุบัน ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่10ทรงมุ่งมั่นสืบสานพัฒนาต่อยอดทุกโครงการของพระบรมราชชนก พระบรมราชชนนี อาทิ อ่างเก็บน้ำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จำนวน 22 โครงการ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบรมชนกนาถอีก1,000 กว่าโครงการ นอกจากนี้ทรงมีพระราชดำริให้ฟื้นฝายที่ชำรุด โดยให้ชื่อใหม่ว่า ฝายมีชีวิต ฝายรูปแบบใหม่เพื่อใช้แก้ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย เป็นการสร้างฝายที่มีโครงสร้างของฝายมาจากธรรมชาติ ใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่น เช่นไม้ไผ่นำไปปักลงในลำน้ำ เสมือนเสาเข็มเรียงกันผูกด้วยเชือกเพื่อยึดโยงเข้าด้วยกัน สำหรับตัวฝายกั้นน้ำจะใช้ทรายบรรจุใส่กระสอบ วางเรียงซ้อนกัน การสร้างฝายมีชีวิต เป็นการยกระดับน้ำขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำ และเป็นฝายน้ำล้นที่จะให้น้ำไหลผ่านฝายตลอดเวลา เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม ภัยแล้ง ผลักดันน้ำเค็ม น้ำเน่าเสีย จากแม่น้ำปราจีนบุรี แม่น้ำบางปะกง และรักษาระบบนิเวศ ให้ประชาชนมีน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภคได้ตลอดทั้งปี ปัญหาภัยแล้งเป็นปัญหาที่พระองค์ทรงห่วงใยเสมอมา ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ทุกหน่วยงานและจิตอาสาพระราชทาน ดูแลประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ให้สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด ที่ใดเดือดร้อนทุกข์เข็ญ ทรงดับร้อนผ่อนเย็น สองพระหัตถ์นี้อบอุ่นและยิ่งใหญ่เหลือเกิน สองพระหัตถ์และรอยพระบาทยาตรา หาปวงประชามานานเนิ่น ทุกครั้งที่เห็นภาพที่ไม่เคยเห็น น้ำตาก็อาบแก้มคนไทยเมื่อนั้น ทูลกระหม่อมแก้วของปวงประชา ร่มฟ้าแห่งแผ่นดิน ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ